พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ความจริงเหนือพิธีกรรม สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับในช่วงชีวิตของมนุษย์โลกนะครับจะมีสิ่งหนึ่งที่ เกี่ยวข้องและผูกพันอยู่กับวิถีชีวิตของมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติใดเผ่าพันธุ์ใดภาษาใดนะครับนั่นก็คือขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมและพิธีกรรมทางความเชื่อไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดก็ตามนะครับจะเกี่ยวข้องกับชีวิตของมนุษย์อย่างแยกกันแทบจะไม่ออกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเป็นการตายเรื่องงานมงคลอย่างเช่นการแต่งงานการสมรสการขึ้นบ้านใหม่การที่มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นการระลึกถึงครบรอบวันเกิดอะไรแบบนี้นะครับคุณผู้ฟังครับก็จะมีพิธีกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของผู้คนซึ่งมองดูแต่ละวัฒนธรรมแต่ละภาพแต่ละ แบบแต่ละอย่างแต่ละชนชาตินั้นก็มีความงดงามมีความหลากหลายมีความหมายแฝงเร้นอยู่ในวัฒนธรรมในพิธีกรรมในขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆอยู่นะครับซึ่งก็มีมุมมองที่จะสามารถมองวิเคราะห์ได้ในหลายมุมมองนะครับ บางมุมมองก็อาจจะมองว่าถ้าประเทศชาติใดไม่มีประเพณีไม่มีวัฒนธรรมก็กำลังแสดงว่าประเทศนั้นเชื้อชาตินั้นยังล้าหลังยังไม่มีความเจริญหรือไม่มีอารยธรรมอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นความสำคัญของขนบธรรมเนียมประเพณีพิธีกรรมต่างๆก็จะแปลกไปหรือจะแตกต่างกันไปตามแต่ความเชื่อตามแต่ลักษณะวิถีชีวิตของแต่ละชนชาติของแต่ละเผ่าพันธุ์นะครับซึ่งเราทั้งหลายซึ่งเป็นคนไทยก็มีขนบธรรมเนียมประเพณีมีวัฒนธรรมที่งดงามหลายอย่างนะครับที่เราทั้งหลายมีโอกาสเกี่ยวข้องด้วยมาตั้งแต่เราเกิดมาอยู่ใน ครอบครัวของเรานะครับในชุมชนที่เราอาศัยอยู่ในหมู่บ้านของเราก็เคยพบเคยเห็นกับประเพณีกับวัฒนธรรมหลายต่อหลายอย่างซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้ว่าบางทีเราก็ยอมรับและมีความรู้สึกภาคภูมิใจชื่นชมในความอลังการในความยิ่งใหญ่ในความงดงามในความวิจิตรพิสดารของขนบธรรมเนียมประเพณีหลายต่อหลายอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ของชนชาติเราของประเทศเราของภูมิภาคเราของหมู่บ้านเราหรืออาจจะเป็นของเผ่าพันธุ์ของเราที่เราถือกำเนิดมาและมีชีวิตอยู่ที่นั่นนะครับ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเหล่านี้มีมุมมองหลายมุมมองเหมือนที่ผมพูดไว้บางครั้งก็มีเรื่องราวของพิธีกรรมทางความเชื่อทางศาสนาที่ผูกพันอยู่ในพิธีหรืออยู่ในขนบธรรมเนียมประเพณีที่งดงามต่างๆเหล่านั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนนะครับเราก็มีสติปัญญาจากพระเจ้าในการที่จะเลือกในการที่จะมีส่วนร่วมหรือในการที่จะแยกแยะว่าสิ่งใดควรสิ่งใดไม่ควรก็ให้เราสามารถที่จะมีโอกาสได้ศึกษาได้วิเคราะห์ได้พิจารณาดูไม่ใช่ว่าทุกสิ่งที่เราจะกระทำนั้นจะเป็นสิ่งที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าดังนั้นสิ่งใดทำแล้วทำให้พระเจ้าเสียเกียรติทำให้พี่น้องร่วมความเชื่อไม่มีความสุขและไม่เติบโตหรือสะดุดเพราะพฤติกรรมของเราเราก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงในการเข้าส่วนต่อกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมออย่างต่อเนื่องอย่างเยอะแยะในสังคมของเรานะครับ คุณผู้ฟังครับในพระธรรมเศคาริยาบทที่ 7ที่เราจะศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ จะมีพิธีกรรมพิธีหนึ่งที่คนอิสราเอลในช่วงที่เขาถูกกวาดต้อนให้ไปเป็นเชลยอยู่ที่บาบิโลนนั้นได้กำหนดให้มีการถืออดอาหารเพื่อระลึกถึงความทุกข์ทรมานหรือความสูญเสียหรือความล่มสลายในแผ่นดินของพวกเขานะครับพวกเขาได้ปฏิบัติการแบบนี้ติดต่อกันมาหลายสิบปีในช่วงที่อยู่ในการเป็นเชลยที่บาบิโลนนะครับแต่พวกเขามีความรู้สึกว่าพระเจ้าไม่ได้รับรองไม่ได้ตอบสนองหรือเห็นความสำคัญในพิธีกรรมต่างๆที่พวกเขาได้กระทำกันนั้นดังนั้นพวกเขาจึงได้มีคำถามถามพระเจ้าว่าพิธีกรรมเหล่านี้ควรจะทำต่อไปไหมและทำไมพระเจ้าจึงไม่ตอบหรือไม่มีส่วนในการที่จะตอบสนองรับรองพิธีกรรมของพวกเขานะครับซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นไปอย่างไรเราจะมาศึกษาร่วมกันนะครับในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้ผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังในช่วงนี้เลยนะครับพระธรรมเศคาริยาบทที่7นะครับผมจะอ่านตั้งแต่ข้อที่1เป็นต้นไปจนถึงข้อที่14นะครับ พระธรรมเศคาริยาบทที่7ข้อ1ถึงข้อที่14มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ในปีที่ 4 ของรัชกาลพระราชาดาริอัส พระวจนะของพระยาเวห์มายังเศคาริยาในวันที่ 4 เดือนที่ 9 ซึ่งเป็นเดือนคิสเลฟ ชาวเมืองเบธเอลได้ใช้ให้ชาเรเซอร์และเรเกมเมเลกพร้อมกับพรรคพวกของเขาไปทูลขอพระกรุณาต่อพระยาเวห์และร้องขอต่อบรรดาปุโรหิตที่พระนิเวศแห่งพระยาเวห์จอมทัพและต่อผู้เผยพระวจนะว่า ควรที่ข้าพเจ้าจะไว้ทุกข์และอดอาหารในเดือนที่ 5อย่างที่ข้าพเจ้าได้ทำมาแล้วเป็นเวลาหลายปีนั้นหรือไม่ แล้วพระวจนะของพระยาเวห์จอมทัพมายังข้าพเจ้าว่า จงกล่าวแก่ชาวบ้านทั้งสิ้นและแก่บรรดาปุโรหิตว่า เมื่อเจ้าทั้งหลายอดอาหารไว้ทุกข์ในเดือนที่ 5และในเดือนที่ 7ตั้ง70ปีนั้น เจ้าได้อดอาหารเพื่อเราคือเราเองหรือ และเมื่อเจ้ารับประทานและเมื่อเจ้าดื่มเจ้าก็รับประทานเพื่อตัวเจ้าเองและดื่มเพื่อตัวเจ้าเองไม่ใช่หรือ ในสมัยที่เยรูซาเล็มและเมืองล้อมรอบมีคนอยู่และเจริญรุ่งเรืองนั้นเนเกบและแดนเนินเชเฟลาก็มีคนอยู่ ถ้อยคำเหล่านี้เป็นพระวจนะซึ่งพระยาเวห์ทรงประกาศโดยผู้เผยพระวจนะรุ่นก่อนๆไม่ใช่หรือ และพระวจนะของพระยาเวห์มาถึงเศคาริยาว่า พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่า จงพิพากษาตามความจริง จงแสดงความกรุณาและความปราณีต่อพี่น้องของตน อย่าบีบบังคับหญิงม่ายลูกกำพร้าพ่อคนต่างด้าวหรือคนยากจน และอย่าคิดอุบายชั่วในใจต่อพี่น้องของตน แต่พวกเขาปฏิเสธที่จะฟัง เขาดื้อและหันหลังให้เขาอุดหูเพื่อจะไม่ได้ยิน พวกเขาได้ทำใจให้แข็งเหมือนเพชร เกรงว่าจะได้ยินพระบัญญัติและพระวจนะซึ่งพระยาเวห์จอมทัพตรัสทางผู้เผยพระวจนะรุ่นก่อนโดยพระวิญญาณของพระองค์ เพราะเหตุนั้น พระพิโรธอันยิ่งใหญ่จึงได้มาจากพระยาเวห์จอมทัพ พระยาเวห์จอมทัพตรัสว่า เมื่อเราร้องเรียกเขาไม่ฟังอย่างไร เมื่อเขาร้องทูลเราก็ไม่ฟังอย่างนั้น และเราก็ให้เขากระจัดกระจายไปด้วยลมพายุท่ามกลางประชาชาติทั้งสิ้นซึ่งเขาไม่รู้จัก ดังนั้นแผ่นดินที่เขาทิ้งไปจึงว่างเปล่าจนไม่มีใครเข้าออกและแผ่นดินที่น่าอยู่ก็เป็นที่ร้างเปล่า คุณผู้ฟังครับเรื่องราวเนื้อหาในพระธรรมเศคาริยาตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงกลางของการสร้างพระวิหารขึ้นใหม่ที่เยรูซาเล็มก็ตรงกับช่วงเวลาของเอสราในบทที่5ที่6และในพระธรรมฮักไกด้วยนะครับ ซึ่งโอกาสในช่วงเวลานั้นได้มีคณะผู้แทนชาวยิวจากกลุ่มที่กระจัดกระจายไปในบาบิโลนที่ได้ถูกส่งมายังกรุงเยรูซาเล็มเพื่อมาอธิษฐานที่พระวิหารที่ยังสร้างไม่เสร็จ และมีคำถามให้พวกเขามาถามว่าเพราะเหตุใด พระเจ้าจึงไม่ทรงให้เกียรติในการอดอาหารหลายต่อหลายครั้งที่พวกยิวกลุ่มที่ตกเป็นเชลยนั้นได้กระทำกันทำไมพระเจ้าไม่ตอบคำอธิษฐานที่พวกเขาอดอาหารอธิษฐานเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอที่นั่น สิ่งที่เรารู้จากพระคำของพระเจ้านั้นก็คือว่าการอดอาหารเหล่านั้นนะครับไม่ได้ถูกบัญญัติขึ้นมาโดยพระเจ้า การอดอาหารต่างๆเป็นการตัดสินใจขึ้นมากำหนดขึ้นมาโดยพวกยิวด้วยกันเองเพื่อระลึกถึงช่วงเวลาของการพ่ายแพ้ของเยรูซาเล็มและภัยพิบัติต่างๆในประวัติศาสตร์ของชาวยิว เช่นเดียวกับในหลายศาสนาหลายความเชื่อนะครับที่พิธีกรรมต่างๆไม่ได้เกิดขึ้นโดยบัญญัติของผู้นำศาสนานั้นๆแต่เป็นการถือปฏิบัติและเป็นพิธีกรรมที่ผู้นำหรือกลุ่มมนุษย์กลุ่มชนตัดสินใจสร้างขึ้นมาเอง ดังนั้นเราจึงเห็นว่าพระเจ้าได้ตอบพวกเขาไปแบบพื้นๆง่ายๆโดยผ่านเศคาริยาผู้รับใช้ของพระเจ้าว่าแทนที่พวกเขาจะยังยึดถือปฏิบัติในพิธีการหรือกฎเกณฑ์พิธีกรรมที่พวกเขาตั้งขึ้นมาเองนั้น แทนที่จะทำแบบนั้นให้หันกลับมาสู่ความชอบธรรมขั้นพื้นฐานที่พระเจ้าตั้งไว้ในเวลาก่อนหน้าพวกเขาในยุคของบรรพบุรุษของพวกเขาด้วยซ้ำไป ช่วงเวลาที่ผู้แทนกลุ่มนี้มายังกรุงเยรูซาเล็มนั้น กลุ่มคนอิสราเอลยังอยู่ที่บาบิโลนที่เปอร์เซียนะครับ กลุ่มคนเหล่านี้เขาเป็นผู้แทนที่ส่งมาคือชาเรเซอร์และเรเกมเมเลพร้อมกับบรรดาผู้ใต้บังคับบัญชาของพวกเขา หน้าที่ที่เขาได้รับคำกำชับให้มานั้นก็คือให้มาทูลถามเฉพาะพระพักตร์ของพระยาเวห์และร้องทูลขอต่อบรรดาปุโรหิตที่พระนิเวศของพระเจ้าและต่อผู้เผยพระวจนะ เมื่อพวกเขามาทูลถามว่าพวกยิวที่อยู่ในบาบิโลนนั้นยังควรที่จะดำเนินพิธีกรรมอดอาหารต่อไปและควรที่จะไว้ทุกข์ปลีกตัวออกมาในเดือนที่5อย่างที่พวกเขาเคยกระทำมาแล้วเป็นเวลาหลายปีนั้นหรือไม่ ซึ่งจากประวัติศาสตร์เรารู้ว่า พิธีกรรมถืออดอาหารที่พวกเขาปฏิบัติกันในตอนที่อยู่บาบิโลนนั้นเป็นเรื่องราวที่พวกเขากำหนดขึ้นมาเพื่อเป็นการไว้ทุกข์ไว้อาลัยทบทวนถึงเหตุการณ์ที่กรุงเยรูซาเล็มถูกทำลายและพระวิหารของพระเจ้าก็ถูกทำลายล่มสลายนั่นเองนะครับซึ่งพระเจ้าได้ทรงตอบคำถามพวกเขา ผ่านทางเศคาริยาผู้เผยพระวจนะของพระองค์โดยเหมือนกับเป็นตั้งคำถามย้อนกลับมาอย่างพวกเขาแต่สรุปแล้วคำตอบก็คือไม่ทั้งนี้เพราะว่าพวกเขาได้ถือวันหนึ่งเพื่อระลึกถึงความทุกข์ยากต่างๆของตัวเองแต่ไม่มีอะไรที่จะเพ่งไปหรือมองไปยังองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับเช่นเดียวกันในเทศกาลถือการเลี้ยงต่างๆเป้าหมายสำคัญของพวกเขาไม่ได้อยู่ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นศูนย์กลางแต่พวกเขาได้กระทำพิธีกรรมนั้นก็เพื่อประโยชน์ตอบสนองความต้องการของพวกเขาที่ได้กินได้ดื่มได้มีความสุขได้สนุกสนานจากพิธีกรรมต่างๆเหล่านั้นดังนั้นพระเจ้าจึงปฏิเสธพิธีกรรมแบบนี้นะครับซึ่งพระเจ้าได้ตักเตือนเขาอีกครั้งหนึ่งให้ระลึกถึงช่วงเวลาก่อนที่เยรูซาเล็มจะล่มสลายนั้นบ้านเมืองของพวกเขาเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ความเจริญรุ่งเรืองเมื่อพระวจนะของพระเจ้าผ่านผู้รับใช้ผ่านผู้เผยพระวจนะมาถึงประชาชนเหล่านั้นให้ดำเนินชีวิตโดยการพิพากษาด้วยความจริงทุกประการจงแสวงหาความเมตตากรุณาและให้มีความรักความสงสารต่อพี่น้องของตนไม่บีบบังคับหญิงม่ายลูกกำพร้าพ่อคนต่างด้าวหรือคนยากจนและอย่าคิดอุบายชั่วในใจต่อพี่น้องของตนซึ่งความชอบธรรมเหล่านี้พระเจ้าได้ประทานให้กับพวกเขาในช่วงเวลาที่แผ่นดินของพวกเขายังสงบสุขยังเจริญรุ่งเรืองอยู่แต่พวกเขาปิดหูปิดตาปิดใจไม่ฟังและปฏิเสธคำสอนเหล่านั้นดังนั้นจึงเป็นเหตุให้พวกเขาต้องพบกับการถูกทำให้กระจัดกระจายไปยังแผ่นดินที่พวกเขาไม่รู้จักจนทำให้พวกเขาได้ตั้งวันเวลาพิธีกรรมในการอธิษฐานคร่ำครวญถึงความสูญเสียถึงความล่มสลายของพวกเขาเพื่อทบทวนความเจ็บปวดนั้นแต่ไม่ได้คิดถึงความรักของพระเจ้าไม่ได้สารภาพไม่ได้กลับใจไม่ได้มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางในพิธีกรรมต่างๆเหล่านั้นแน่นอนว่าพระเจ้าไม่พอพระทัยในพิธีกรรมแบบนั้นนะครับ คุณผู้ฟังครับเพื่อความเข้าใจของเราทั้งหลายในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้นะครับเราจะนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันมาศึกษาด้วยกันนะครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังครับซึ่งมีใจความว่า หลังจากที่เกิดนิมิตในยามค่ำคืนผ่านไปแล้ว 2-3 ปี ก็มีกลุ่มชาวยิวเดินทางมาจากเมืองเบธเอลที่ห่างไปราว 12 ไมล์เพื่อจะมาถามคำถามหนึ่งนั่นก็คือว่า พวกเขาเคยถืออดอาหารเพื่อไว้อาลัยให้พระวิหารหลังเดิมที่ถูกทำลายไปในช่วงเดือนที่กำหนดไว้ทุกปี และพวกเขาได้ถือปฏิบัติเช่นนี้มานานหลายสิบปีแล้ว พวกเขาถามว่าเขาควรจะเลิกธรรมเนียมนี้ได้หรือยัง เศคาริยาโดยพระเจ้านะครับได้ถามพวกเขากลับไปว่าการแสดงความเสียใจหรือการเฉลิมฉลองตามปฏิทินของคนยิวนั้นที่เขาทำกันอยู่เขาทำเพื่อพระเจ้าหรือว่าทำเพื่อตัวเขาเอง ธรรมเนียมปฏิบัติเหล่านี้มีความหมายฝ่ายจิตวิญญาณอย่างแท้จริงหรือไม่ พระสุรเสียงของพระเจ้าที่ตรัสกับพวกเขานั้นชัดเจนว่า จงผดุงความยุติธรรมที่แท้จริง แสดงความเมตตาเห็นอกเห็นใจต่อกัน พระองค์ต้องการหยุดการกดขี่ข่มเหงอันเลวร้ายที่พวกเขากระทำต่อผู้ที่อ่อนแอกว่า อันที่จริงตั้งแต่ก่อนถูกเนรเทศไป ผู้เผยพระวจนะได้เตือนพวกเขาแล้วแต่พวกเขามีใจแข็งกระด้างต่อถ้อยคำของพระเจ้า ซึ่งนี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ชนชาติของพวกเขาต้องถูกเนรเทศไป ดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่ยืนยันชัดเจนว่าพระเจ้าไม่พอพระทัยเกี่ยวกับพิธีกรรมต่างๆที่ไร้ความหมายในฝ่ายวิญญาณอย่างแท้จริงจากใจของพวกเขา ซึ่งสิ่งนี้จะต้องแสดงออกให้เห็นมาผ่านทางชีวิตของผู้เชื่อในสังคมนั้นๆจะต้องมีการสัมผัสได้จับต้องได้นั่นก็คือเขาจะมีการผดุงความยุติธรรมที่แท้จริงที่พวกเขาได้รับคำกำชับจากพระเจ้าให้แสดงความเมตตากรุณาต่อผู้คนที่อ่อนแอกว่าพวกเขาอย่างเช่นเด็กกำพร้าพ่อหญิงม่ายคนต่างด้าวและผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือทุกคน สิ่งเหล่านี้พระเจ้าจะพอพระทัยมากกว่าพิธีกรรมต่างๆที่ไม่มีพระเจ้าไม่มีการสำแดงความรักของพระเจ้าเป็นศูนย์กลางของพิธีกรรมนั้นๆนะครับ คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไป ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ
โอ้พระบิดาในมหาสวรรค์ ขอพระนามท่านเป็นที่เคารพสักการะ ข้าทั้งหลายขอน้อมกายใจวาจา ต่อพระบิดา ตลอดเวลาทุกลมหายใจ และขอให้แผ่นดินในสวรรค์ ขอพระเจ้าท่านตั้งในโลกตามพระทัย ในสวรรค์แผ่นดินนั้นเป็นอย่างไร ก็โปรดทรงให้ มาตั้งในโลกเหมือนเช่นเป็นมา ขอพระองค์ได้ทรงโปรดประทาน ให้มีอาหารประจำวันเวลา และวันนี้โปรดปราณีการุณา ด้วยความเมตตาแก่มวลหมู่ข้ามีกินเหมือนกัน ขอทรงโปรดยกบาปโทษข้าพระองค์ ทั้งโลภโกรธหลงให้หมดสิ้นได้สุขสันต์ เหมือนข้านี้ยกบาปนี้พี่น้องกันเพื่อนบ้านลูกหลานยกให้ด้วยการยุติธรรม โปรดอย่านำข้ารับกรรมการทดลอง ให้พ้นจำจองสิ่งชั่วร้ายไม่ไกลกล้ำผิดไม่หลงเชื่อมั่นคงในพระคำตามวิญญาณนำ ในทางชอบธรรมของพระบิดา ขออำนาจฤทธิเดชราชของพระองค์ ที่ทรงดำรงชั่วกับกันในโลกา ชีวิตนี้จะเป็นที่ได้สักกา และชีวิตนาเป็นที่พึ่งพาชั่วนิจนิรันดร์ โอพระเจ้าข้าน้อมกล่าวกลมกราบทูล ขอความการุณได้ทรงโปรดประทาน สารพัดมวลข้าทาสหมายต้องการและพรสวรรค์ หมายต้องการอยู่ทุกเวลา ข้าทูลขอหวังคอยรอด้วยจริงใจ ตามนามพระทัยแต่จะโปรดเมตตา ข้าทูลขอต่อสมเด็จพระบิดาสิ่งที่ขอมาในนามพระบุตรพระเยซู